ถึงเวลากำหนดไว้บ่แสดงตามหน้าที่ ขอน้อมกล่าวอัญชุลีสวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้ายา รายงานตัวอีลา กับปู่ย่าตายาย น้องอ๊ะอายสกุณาพร ขอเพิ่งบุญพระคุณทาน ฝากผลงานทั้งลำเลือง แสดงบอกไปน้ำโม เรียนน้ำพอก็น้ำคู่สู่ด้วยใจอันฮักยิ่ง จากเด็กน้อย13 ปี มีพ่อจ๋าเป็นผู้ปั่น พักดันซอยอุปถัมภ์ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ส่งเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีลา อาอายกะลา อยู่ เอาอ้อยอิงกะตันอยู่ บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยองแม่นบ่ ลืมเลย พระคุณ ท่าน สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังลำ
จ้า
ขอแนะนำตัวหนูชื่อว่าใบเตยจ้า
เออ
ใบเตยเป็นลูกคนรวย พ่อซื้อป้าป๋าภาคภูมิ แม่น่ะชื่อว่าหอมจันทร์
<laughs>
ใบเตยอยากได้หยังก็ต้องได้พ่อแม่ตามใจบุตร ลูกคนรวยไฮโซ
เออ
นี่ล่ะโตโกงน้อย
<laughs> ก็ติกว่าตัวโกงเนาะอีหา
เป็นจังไหนหลานกู
เปลี่ยนจุดสองจุดสามจุดมึงเบิ่งแน่
อ้าวบ่เปลี่ยนจังไหนเนาะ
เป็นหยัง
ลูกคนรวยแหม
เออ
มือหนึงเปลี่ยนจักสุดก็ได้ตัว
ต่างกับว่าจุดหลาย
บ่แมน
อืม
เป็นหยัง
มันวิ่นขี้หมู
<laughs> เออจักอยู่ใส่บูขอกหมูกันเลย
เออ ว่าแต่เอิ้นหมูหมูมานี่
เออ
สิไปใส่ลูกหลา
นี่หมูเธอ
ไม่หยัง
มื้อนี้มีงานกาชาดอยู่ในเมืองหมูเธอสิไปหาเลาะน้ำฉันวันนี้
ไปแล้วเนอกใบเตยเบิ่งหมู่เขาพากันแต่งตัวถ่าแล้วนี่
เอาอีก เออ แมน
เรื่องแบบนี้นั่นหมู่ฉันบ่มีพลาดดอก แต่ว่าเธอนั่นต้องออกเงินให้พวกหมู่ฉันเที่ยวนำแน่เด้อหมู่ฉันบ่มีเงินนะ
อืม แมน
เรื่องเงินนั่นมันบ่เป็นปัญหาพ่อกับแม่ฉันด้วยกะดอเดี๋ยวฉันน่ะสิพาไปเที่ยวให้ม่วนที่สุดเลย
<laughs> พ่อกับแม่มึงรวยเนาะ เจ๋วเจ๋ว
เอา
มื้อนี้เขาสิไปไส
ไปในเมือง
ไปในเมืองโอเค ไปงานหยัง
กาซาด
โอเคเลย อย่าลืมเด้อมื้อนี้ต้องซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ให้เอื้อยพร้อมนะจ๊ะ
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหน้าเจ้าของปันมาลือสี
โอ้ย
หน้าเป็นตาเล่นตุ๊กตาแต่งแก่ไปจังสันเด
อีห่า ไม่เอื้อยคักเนาะ
อีหลา แม่ป้าบอกแม่ป้าสอนนะให้จำความเอาเด้อ เวลาไปเที่ยวงานกาศาสตร์นี่เห็นพวกขอทงขอท่านนี่
เออ
อย่าไปให้เงินมันเด็ดขาดเข้าใจบ่
แม่แล้ว
จ้าแม่ป้า
อืม
ไอ้อ้วน
กันให้แล้วมันสิยำย่านมัน
มื้อนี้ละ
ระวังตัวพร้อมไปยิ่งพยาไม่ยิ่งใจบ่ละ
มือผมสิได้พ้อกับ หอมจันทร์กับอีหลาใบเตยลูกผมไอ้
นี่เฮียนหลังนี้ล่ะ
จะเป็นเฮือนหลังนี้แต่แท้เด้
เสื้อไอ้ เฮียนหลังนี้บ่นี่หลังบักใหญ่เลย เออเออบ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่เนาะ
บ่
แม่นหมาตีเว้า
สวย